โอเค ขั้นแรกนะคะ ใส่ขาเข้าไปตรงนี้ เรามีล็อกให้แล้ว
ใส่อีกด้านหนึ่ง
อันนี้คืออีกขาฝั่งนี้นะคะ
เราอีก
อืม
ก็ยกตั้ง
โอเค
เราจะได้โต๊ะ
แล้วก็ทุบให้เข้าล็อกนะคะ เรามีล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องยึดอะไรเพิ่มเลย
แข็งแรงรับรองว่าแข็งแรง
นี่แล้วก็ อีกแผ่นหนึ่งก็มีล็อกให้แล้วนะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้ ประกอบง่ายมาก นี่โอเค ใส่เข้าไปในล็อกนี้นะคะ แล้วก็อีกขาหนึ่งนี่ค่ะทำคนเดียวได้เลยง่ายๆนะคะ แข็งแรงรับประกันได้เลย
สวยงาม ดี
โอเค โอเค นี่ก็คือจะได้โต๊ะแล้วนะคะ ส่วนเสาด้านข้าง เสาด้านข้างแล้วก็มีล็อกให้แล้วนะ มีล็อกให้เรียบร้อย
เก็บ เก็บพับไม้กันนั่น
มันจะมีที่พับเหรอ
เรามีพับให้นะคะ จากที่เราพับไว้แบบนี้ก็กางออกได้เลย ลูกค้าที่ออกไป เปิดร้านนอกสถานที่ ไปตลาด นี่ค่ะ ล็อกตรงนี้นะคะ หมุนนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ใช้เสาที่เรามีไว้ให้ เอามาเสียบลงที่รูได้เลย นี่เสาที่หนึ่ง เสาที่สอง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ไม่ยากเลย ป้ายด้านบน นี่ก็มีรูให้เรียบร้อยนะคะ ดันให้เข้าล็อก โอเค
แค่นี้
แค่นี้เลยก็จะได้ร้านแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ทั้งหมดประกอบใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีนะคะ ก็จะได้โต๊ะขายของแบบนี้เลยง่ายๆ แล้วก็แข็งแรงมาก อันนี้คือ ที่ฟรีอยู่ในเซ็ตเฉพาะลูกค้าแฟรนไชส์ของเราเท่านั้นนะคะ ขนาดตามที่แจ้งเลย